สวัสดีครับฟูอยู่กับกูเองจอห์นดี้สุดหล่อหมาตายควายตะลึง เหี้ยรูปโคตรเกเรเลย นะก็โอเคครับท่านผู้ชมครับและตอนนี้เราอยู่กันใน map Clicker Fighting Simulator ฮะอ้าวเฮ้ย มาเลยเรากับแนว Simulator เฮ้ยแต่โลโก้มันคุ้นๆนะเนี่ย มันค่ายเดียวกับไอ้ที่ทำ Sword Simulator หรือเปล่าวะใช่ปะเนี่ยว่าค่ายนี้น่าใช่แน่เลยเออ map ที่เรารวบรวมดาบสมัยก่อนนะที่จอห์นนี่มันเคยเล่นอ่ะอ้าวโอ้ยคนเล่นสามพันห้าก็ใช้ได้อยู่นะมีน้องบอกว่าพี่มึงต้องมาเสียตังค์แบบนี้ได้เลยจอห์นนี่เตรียม Robux ไว้แล้วนะครับท่านผู้ชมมาถึงก็ซัดก่อนเลยแล้วกัน วี ไอ พี Double Power Double Win โอเคมี win ด้วยนะครับโอเคกูจะจำไว้ Double Swing โอเคปัดดาบแล้วเราน่าจะได้ค่าเยอะขึ้นเปิดขายได้เร็วขึ้น ใส่สัตว์เลี้ยงได้มากขึ้น teleport ได้ super lucky mega lucky หมุนวงล้อได้ double อะไรวะเนี่ยออร่าโอเค Secret Hunter ตัวลับมีตัวลับด้วยเกมนี้โอเคตอนนี้นะครับ <laughs> เกมได้พังไปแล้วถ้าเกมพังอย่างนี้ก็ต้อง Anime Design สิฮะ map สำหรับคนชอบคอสเพลย์ สำหรับ map Anime Design ตอนนี้นะครับเราได้เพิ่มระบบใหม่แล้วนะครับตอนแรกเราจะมี warp zone ใช่ไหมตอนนี้เรามีแบบ search แบบ character แล้วด้วยท่านผู้ชมครับตัวอะไรมากตอนนี้เด็ดๆโดราเอมอนไหมเราก็พิมพ์ไปเลยฮะโดราเอมอนนี่ไงนะครับโดราเอมอนแล้วก็กดคลิกไปเลยฮะแล้วมันก็จะ warp มาหาโดราเอมอนทันทีท่านผู้ชมครับนี่เลยอังอังอังเดเดโมดาดิสุกิโดราเอมมุงเอ้นะครับสามารถกด E กด try on ได้นะฮะนักทดลองสนุกก็ได้ถ้าใครถูกใจเฮ้ยกูอยากแต่งเป็นโดเรมอนไปเล่นแบบอื่นนะฮะซื้อของภายในแบบได้เลยนะจ๊ะเออนะครับนี่ชิงขมงไรดงไรเดอร์ก็มีนะครับอุลตร้าแมนก็มานะครับ <laughs> มาเลือกชมกันได้นะอืมทดลองกันได้ทั้งวันในแบบนี้นะครับอยู่กันได้ทั้งวันทั้งคืนฝากด้วยกันกับแบบ Anime Design สั้นๆแค่นี้ซื้อ game pass กันต่อฮะ Secret Hunter แล้วก็ Double Damage นะครับโอเคเรียบร้อยแล้วเล่นกันเลย ตูมร้านระเบิดและที่ลาวาบักร้านรับเติม Robux สุดเฟี้ยว rate โคตรสูงของโคตรดีไม่โกงแน่นอนพันเปอร์เซ็นต์แถมยังรับกด game pass อีกเป็นร้อย map เช่น Blox Fruits คิงสังกะสีออสตุยยังไม่จบนะไอ้น้องยังมีไอดีไก่ตันขายอีกด้วยสำหรับคนที่อยากจะเป็นเทพเจ้าเร็วๆไม่ซื้อวันนี้เลยจะซื้อวันไหนไปซื้อได้แล้วที่ลาวาบักลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับเข้ามาใน map แล้วท่านผู้ชมครับมาถึงเราเจอกับด่านวันพีชเลยเออ โอเคขอเพิ่มเสียงแป๊บหนึ่งอ่าขอเรียนรู้ก่อนพี่ตรงนี้มีค่า win แล้วก็ถ้าเราฟันเราก็จะได้ค่า energy โอเคนะครับแล้วก็มีอะไรอีกมีโอ้หมุน spin ฟรีเฮ้ย ฮู้ลิงแดงลิงแดงอืมอยากเป็นอยู่แล้วกระทิงแดง <laughs> ไม่ใช่ มึงก็รู้จอร์ดี้หมุนได้อะไร ใช่เลยครับผม <laughs> ได้ค่าพลังงานมาร้อยหนึ่งเอาไปทำสตีนอะไรวะเนี่ย มาดูโอเคตรงนี้เราซื้อ game pass หมดแล้วเนาะแล้วก็ว้าวหลอกแดกตังกูแล้วเหล่าท่านผู้ชมครับมีโทนี่โทนี่ชอปเปอร์ไอ้อันนี้น้ำยาน้ำยา <laughs> จาก เจ็ดพันไปร้อย Robux เหลือพัน Robux เออมึงลดกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยโอ้โหแม่งได้มาตั้งห้าสิบขวดนะท่านผู้ชมครับเอามาทำเป็นอะไรเยอะแยะวะเนี่ยเฮ้ย โอ้ใช้ชาตินี้ก็ไม่หมดฮะโอ้เกมนี้ของถูกจังเลยครับพี่หลอกแดกตังกูแล้วก็มีอะไรอีกก็ไม่รู้เยอะแยะท่านผู้ชมครับแล้วก็มีฮีโร่นะครับแล้วก็มี weapon ฮะที่เราโอ้โหดาบเยอะมากนะฮะ มีดาบโยรุด้วยนะครับราคา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ Robux oh my god oh my god แล้วก็มีโอเคมีระบบ rebirth ด้วยนะฮะมีระบบออร่านะครับที่เราสามารถใส่ได้นะครับมีน้ำยาโอเคเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าครับผมมาถึงเล่นไงครับพี่มีระบบ auto ไหมมีแบบอ๋อโอเคมี auto นี้อยู่ท่านผู้ชมครับฟันครับผมนี่ไอ้คอกโคดุยเออไม่ใช่ดิมันชื่ออะไรวะเออก็ถูกแล้วดีกว่าโดฟามิโก เฮ้ยทำไมเราฟันแรงจังเลยเย่ เกิดโหดเกินไปหรือเปล่ามีฮอกนี่มีฮอกเจอดาบกระจอกกระจอกกูก็พอตายหูไปเลยมันแผะแผะนะครับต่อไปบาโทเลมิวคูมะนะครับแนวฟันไปเลยเออป่าบุลาชลาปาเปียพวกพวก พวกละโกชิโลโมเก่งเรียบร้อยกูชนะแล้วท่านผู้ชมครับกูได้มายี่สิบ win แล้วก็อู้ ได้ออร่าด้วยนะฮะอ๋อมันเล่นอย่างนี้นี่เองเกมนี้นะครับแล้วก็สามารถสุ่มไข่ได้นะครับพอเราได้มาสี่สิบ win โอเคเผื่อจะได้ไงหนวดขาวอะไรเงี้ยแต่เห็นแล้วฮะได้โซโล <laughs> ไม่เข้าทีมกูเลยไม่ได้ดั่งใจเลย <laughs> เกียร์ห้ามาเด้ ลูฟีดหมวกฟางน่ะพวกเข้าไป มีอะไรให้ซื้ออีกกูจัดได้หมดนะครับตอนนี้บ้านรวยอยู่แล้วนะครับบ้านมันขายน้ำกระท่อมอ่านี่เลยโทนี่โทนี่ชอปเปอร์โอเค แต่เกมแนว rebirth เนี่ยถ้าเรายิ่ง rebirth ก่อนเพื่อนเนี่ยนะครับเราน่าจะแข็งแกร่งกว่าเพื่อนนะโอเคงั้นขอ rebirth สักสามรอบนะสามรอบก่อนทำไมค่า rebirth มันถูกจังเลยว่าน้องๆฮะมาสามร้อยกว่า Robux เองไง เอ้ยมันถูกเกินไปหรือเปล่าเดี๋ยวมันถึงพัน Robux เมื่อไหร่ผมอยู่ตรงนั้นละกัน วิธีเล่นแบบบ้านรวยโอเคโอเค rebirth ห้ารอบพอห้ารอบพอเดี๋ยวมันจะโกงเกินไปโอเคเออทีละตัวพวกปะเข้าไปพับเข้าไปครับผมหวดเข้าไปนี่ เขาต้องการหกสิบ win นะเพื่อจะไปด่านต่อไปนะท่านผู้ชมครับเราก็ฟันไปเลยแผลแผลโอเคแล้วได้ออร่ามา ได้ออร่ามาแล้วก็ใส่ครับผมโอเคออร่ามันมีซ้ำด้วยนะเด้อโอเคตอนนี้มือกูลุกเป็นไฟนะท่านผู้ชมครับนะ <laughs> กูจะกลายเป็นเอสมาตูแล้วโอเคได้มาสี่สิบ win เราซื้ออาวุธใหม่ด้วยไหมเนี่ยนะครับเรามีตั้งสองแสนแล้วท่านผู้ชมปลดล็อกปลดล็อกปลดล็อก โอเคตอนนี้เราใช้ดาบของ S ห้าดาบของโรเจอร์ สุดตึงดาบโรเจอร์เลยนะเว้ยฟันไปเด้พวกเข้าไป ขามูสาลีรู้จักเปล่าน้องถอยไปของพี่มันแรง โอเคเรียบร้อยท่านผู้ชมครับเราปลดล็อกที่ต่อไปได้แล้วตอนนี้มี auto fight ด้วยนะมันคือแบบจะเล่นเองเลยใช่ไหมเนี่ยตรงนี้ใช้หกสิบ win นะในการเปิดขอสักทีไม่ดีขึ้นเลยพวกโอเคโดฟามิงโก้ระดับ epic ต่อไปก็ยังเป็นไอ้นี่อยู่ท่านผู้ชมครับเอ้ยเมื่อกี้อะไรวะเนี่ยกูกูได้อะไรมาโอ้ได้ลูฟีดหมวกฟางมาท่านผู้ชมครับเอาออกเลยโรนาโซลุยอะไรพลเรือองค์พลเรือเอกอะไรเนี่ยเรียวคุกงริวคุกิวอะไรไม่สนใจ <laughs> ฟันหมดไม่สนลูกใครกูบอกเลยเล่นหมดอ่ะกูเอาหมดอ่ะโอเคเรียบร้อยอู้หูแป๊บเดียวอ่ะดาบ หนึ่ง เอ็ม ฮะมาดูดาบ หนึ่ง เอ็ม กันดีกว่า ดาบ หนึ่ง เอ็ม ครับผมเป็น lightsaber นะครับของผลแสงนั่นเองยัดแค่ คิซารุตึงๆ โอเคปลดล็อกที่ต่อไปกันนะฮะง่ายจังเลยอ่ะเกมนี้ทำไมเล่นง่ายจังเลยทุกคนอะไรกันครับเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยตรงนี้มีบอสด้วยเฮ้ย ตรงนี้ใช้หกร้อย win หกร้อย win เนอะพี่เปิดสักสามอันเด้เออ skip ได้เลยไหมพี่ ว่าเอสบาตู legendary วู้ตรงนี้นายเป็นที่เสกบอสหรือเปล่าสตาร์ทเดโอ้โอ้โรโนนาโซลุยโรโนนาโซลุยพี่เอาหน่อยพี่พี่เอาหน่อยกลัวด้วยกลัวด้วยเฮ้ยพี่พี่ใจเย็นให้กลัวได้ด้วยกูได้ด้วยป่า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  ตาย มันง่ายขนาดนั้นเลยวะ <laughs> แล้วเอาแลกอะไรได้บ้างพี่ถ้าเราจัดการได้หนึ่งครั้งเราก็จะได้อันนี้โอเคดาบมันคืออะไรวะท่านผู้ชมมันคือ buff เหรอ <laughs> กูโคตรงงมาไปต่อเลยแล้วกันเดี๋ยวเราจะไปที่ต่อไปแล้วนะฮะจะเป็นที่สุดท้ายแล้วด้วยโอเคลุยยาวๆมันมีกี่เมืองวะเนี่ย กูมีเยอะอยู่นะท่านผู้ชม <laughs> กูว่า part เดียวน่าไม่ไม่น่าจบนะดูทรงละ โอเคนะครับตอนนี้มีสอนรักเราซื้อดาบโยรู้ไหมเออมันบวกร้อยหกสิบเลยอ่ะจริงๆมันจะมีดาบอื่นด้วยนะบวกร้อยหกห้าดาบสุดท้ายไม่รู้ดาบอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันปัดไต่ไปที่เรื่อยๆแล้วกันโอ้ตอนนี้เราถือสองดาบอยู่โอเคโอเคกูรู้แล้วนะครับ <laughs> มือหนึ่งโยรุอีกมือหนึ่งดาบจาก hunter เฮ้ยใช้ได้เลยนะเนี่ย เสกต่อได้เลยไหมเนี่ย <laughs> อยากได้ดาบต่อไปโอ้ย <laughs> ครั้งละชั่วโมงเลยเหรอไอ้ยาลังกาวนี่อะไรอีกแล้วเนี่ยเฮ้ยฟินิกเมาโก้ราคาร้อยเก้าสิบเก้า Robux นะฮะเฮ้ย ซื้อปีกได้ด้วยเฮ้ยเกม ชิบแม่เกมหาหลอกเด็กตังอ๋อมันเป็นเสกกูนึกว่าซื้ออ๋อมันเสกได้เลยนะผู้ชมเสกได้โอเคเสกได้กูก็สับดิครับรออะไรพั่วนะครับได้มาแล้วนะครับขนนกนะฮะโอเคแล้วเราก็มาเลือกใช่ไหมว่ามันใช้อะไรยังไงนะฮะ อ๋อนี่ไงได้มาแล้วนะครับบวกโอเคมีปีกแล้วกูตอนนี้จอร์ดี้วิวัฒนาการตอนนี้บอกได้คำเดียวฮะว่าฟันโคตรเร็วนะครับ <laughs> เร็วเกินมึงดูนะสี่จักรพลจักรพรรดิอะไรก็ไม่รู้นะครับนะโดนกูตบหมดแล้วจังหวะนี้นะครับดาบกูมันแรงเหลือเกิน <laughs> ฟันยับไอ้น้องกูฟันยับไอ้น้องเออเออโดนโดน <laughs> หมายที่ใครดงใครโดไม่เอาล่ามงกรออกมาลายหนุ่มฮะ เราได้ฮาคินะครับฮาคิของลูฟี่เรียบร้อยฮะต่อไปมุ่งหน้าเข้าสู่เมืองของนารูตูดครับผมท่านผู้ชมครับมาถึงเราต้องมาดู store ก่อนเลยนั่นไงกูว่าแล้วหลอกแดกตังกูแล้วล่ะ <laughs> เอาหน่อยหลักกันนะจัดไปเลยป้าเข้าไป แล้วก็โอ้ซูซานโอเลยท่านผู้ชมเฮ้ยโหดเกิน จัดไปดีฮะแล้วก็โอ้มี ตู้ของ สองหมื่น win ด้วยนะครับเปิดมาได้สักสามอันละกันนะครับตึงๆมาเด พั่วเข้าไปโอเคได้อีกปีกมาตัวหนึ่งใช้ได้อยู่ตอนนี้เรามีสี่สิบแปดล้านเลยเออ พลังงานเราล้นเหลือเหลือเกินนะท่านผู้ชมเราสามารถปลดล็อกอาวุธไปเรื่อยๆได้เลยมั้ยเนี่ยขอปลดล็อกไปเรื่อยๆแล้วกันไอ้นี่เป็นดาบซื้อดาบของนารูโตะนะฮะก็จะมีอันนี้นะครับที่บวก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่าดาบโยรุกูมันบวกเยอะกว่าไม่ใช่เหรอหนึ่งร้อยหกสิบเลยนะฮะเออ <laughs> เพื่ออะไรวะเนี่ยงั้นเราก็จะ rebirth ที่นี่อีกสักห้ารอบแล้วกันนะผู้ชมครับไปยาวๆไปฮะ วัยรุ่นอยากเสียตังค์นะครับอยากรู้ว่าแบบมันจะเก่งเร็วกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาไหมตราบใดที่ผมยังไม่ใช่โนหนึ่งของเซิร์ฟนี้นะครับอย่าเรียกกูว่าจอห์นดี้นะฮะจำไว้นะไอ้หนุ่มโอเคนะครับจัดไป rebirth เข้าขั้นที่สิบแล้วท่านผู้ชมอุ้ยแค่โคตรเท่ พร้อมแล้วเลย let's go มาดูนี่ฟันแรงไหมปัวปะ ปะโอเคโอ้ยใช้ได้ใช้ได้ท่านผู้ชมโคตรเร็วเว้ยเราได้ออร่าใหม่แล้วด้วย เฮ้ยมันเหมือนจะมี challenge อะไรไม่รู้ท่านผู้ชมครับกูกดเข้ามาก่อนเลยฮะ โอ้โซโลโอ้ยโซโลเกิดอีกแล้วเออเฮ้ยมันครบชั่วโมงแล้วท่านผู้ชม มันเร็วเกินไปหรือเปล่าน้อง พางโอเคตายเอามา skip ได้ด้วยท่านผู้ชมเอามา skip ได้โอเค skip ได้ก็ skip ดิเราเป็นรุ่นบ้านรวยอยู่แล้วเออเราต้องการระดับสามเลยอะสตาร์ทเลยขึ้นมาตีได้ทั้งวันไอ้น้องเหยื่อตีเจ้าทะเลหนุ่มมือจัดไปดิ ระดับสามไปดิโอเคแล้วเราก็ดับเนี่ยหัวก็ไป โอเคเอาท่านผู้ชมครับมาถึงกูข้ามมาเมืองสุดท้ายได้แล้วเนี่ย <laughs> อะไรกันวะเนี่ยโอเค เดี๋ยวนะผมเห็นอะไรแปลกๆเขาบอกว่าถ้ามึงอยากจะไปเมืองต่อไปมึงต้อง rebirth สิบสามรอบเหรอโอเคโอเค rebirth สิบสามรอบได้ครับพี่รอผมก่อนนะครับพี่ และ rebirth ที่สิบสามครับไอ้น้องเท่านี้เองกูก็ไปเมืองต่อไปได้เลยนะครับแบบไม่ต้องเล่นเมืองนารูตู <laughs> โหดเกิน แล้วก็ที่นี่มี exclusive เหมือนเดิมฮะเราก็ซื้อเหมือนเดิมเลยครับผมและเราก็ไม่ลืมที่จะซื้ออาวุธชิ้นสุดท้ายที่บวกถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ Green Dragon Blade เลยนะมาจากเรื่องอะไรวะเนี่ยเฮ้ยกูไม่เคยเห็นนะเนี่ยอนิเมะเรื่องจีนจากอะไรหรือเปล่า ไอ้ปีศาจแมงมุมแมงมุมอะไรน้องไม่ได้แดกพี่หรอกนะฮะกูจัดรวดหมดอ่ะเออสับเยอะ rebirth ได้แล้วเนี่ยท่านผู้ชม rebirth เลยพอบอกได้คำเดียวว่าเราฟันโคตรแรงนะท่านผู้ชม <laughs> ฟันเร็วฟันแรงมาก โอเคตอนนี้สิบหก rebirth ท่านผู้ชมครับมุ่งเข้าสู่นี่เลยที่ต่อไปฮะอู้ที่มีปีศาจไร้ขอบเขตด้วยตรงนี้เปิดได้ไหมเปิดดูสักสามกล่องนะครับเผื่อจะได้ตัวเทพๆของเขาบ้างป้างโอ้ย legendary อุ้ยดาคีไหมมันชื่ออะไรนะดาคีดาคี legendary เลยพี่สามเปอร์เซ็นต์อยากได้คนขายประกันตรงนี้สิบเก้า rebirth นะฮะโอเคต่อไปมันจะไม่สนเรื่องเงินละมันสนเรื่อง rebirth แทน <laughs> ได้พี่กูจัดการให้ ผมเป็นเทพอยู่แล้วกูฟันยับไงโคคุชิบงโคคุชิโบเปรตอะไรกูไม่สนใจอยู่ละ อาวุธกูแรงไอ้น้องโทษทีกูน่ะยิ่งกว่าคิริโตะคุง ฝั่งหนึ่งพาเง่าอีกฝั่งหนึ่งพาดาบไอ้น้องเออเร็วกว่านี้อีกจอห์นนี่คุงเร็วกว่านี้อีก ตายซะปัวเข้าไปเรียบร้อยนะฮะโอ้ย ไปไปที่ต่อไปเลย และกูก็ได้ spin ฟรีแล้วท่านผู้ชมครับโอ้โหนิดเดียวเว้ยกูได้มาสามบีเอาไปทำอะไรเนี่ย ค่าความชนะมันใช้ทำอะไรไม่ค่อยได้แล้วพังว้าว legendary มาอีกแล้ว คนมันดวงดีเนาะ โอเคและตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงที่สุดท้ายของ Demon Slayer แล้วนะฮะก็จะมีมูซันอยู่แต่กูไม่สนใจกูจะ rebirth ต่อไปครับผม rebirth อีกสามครั้งเราก็จะไปเมืองต่อไปได้เลยใช่ไหมโอเคนะครับเราก็จบคลิปที่ตรงนี้แล้วกันนะ <laughs> นี่แหละวิธีการเล่นแบบบ้านรวยนะครับข้ามยังเดียวเลยข้ามหมดไม่สนลูกใคร นะฮะตอกสดไม่สนว่าด่านอะไร และเราก็ไปเมืองต่อไปได้เลยนะฮะโอเคนะครับโอ้โหมาถึงแล้วครับผมกับเมืองบีชเทพมรณะนะฮะโอ้โหกูนี่แหละจะมรณะแล้วนะครับกูเป็นอันดับสองของเซิร์ฟเลยเนี่ยอันดับหนึ่งมึงสี่สิบสอง rebirth เลยเลยโอ้ยกูจะบ้าตุยโอเคนะครับก็ความรู้สึกสำหรับการเล่นแบบนี้นะฮะแหม่ก็ก็ก็ใช้ได้อยู่นะมันก็ถ้าเล่นแบบบ้านเลยก็สนุกอยู่นะครับแต่ถ้าเล่นแบบสายฟรีก็อาจจะน่าเบื่อไปหน่อยนะโอเคใครอยากเล่นก็ลิงก์แบบอยู่ด้านล่างแล้วกันนะครับโอเคสำหรับแบบนี้ลาไปก่อนนะครับเสียไปทั้งหมด สามหมื่นห้าพัน Robux ฮะสำหรับด่านนี้ <laughs> กดไลค์ด้วยเด้ออย่าลืมไปเล่นแบบอนิเมะดีไซน์กันด้วยนะครับท่านผู้ชมขอบคุณมากไปแล้วไปบ่ายจุ๊บๆ
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไปข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป